คือเบลิเปอร์
เอาแล้วกูวิ่งติด
แย่แล้ว
สอง
โอเคเปิดเปิดมันสอง
เดี๋ยวข้ามฟากให้
เปิด ปุ๊บ
พี่ตัวเนี้ยที่จริงผมวิ่งสี่โอ้โหไอ้เจ็ดเร็วยูเซนโบไอ้สัตว์
บลา
พัดไม่วิ่งอย่างไวอะ
คนคุกว่ะ
นิ่มพี่นิ่ม
คุณปุ๊บก็ไม่เห็น
ผม
อืม
ผมอะ
เขาโดนพี่แบบไม่เอาเลยนะ คือเขาพังของก่อนไหม
ทุบพี่อะไรเฮ้ย
โอเคเราอยู่บน ข้างล่างได้หมด
คุกเคีย
ทุบอะไรน้อง
คุกเคียคุกรวย
เฮ้ย
เธออยู่ไหนอะ
เฮ้ย
อยู่ข้างล่าง
ตรงไหน
ล่างคน
เฮ้ยเฮ้ยพี่หัวร้อนเฮ้ยพี่หัวร้อนพี่
โอ้โอ้
เจอคนฟลุกว่ะ
พี่พัด
หึ
ข้างในคนมีมีมีกล่องนะ
ใครเอามาร์กเลยวะ
ไม่รู้
พี่ตีพี่อ่ะพี่เปล่า
บักเหรอ มันบักเหรอ
บักพี่
เหรอ
ใช่พี่
เอากดแบนไปแล้วน่าจะอีกสองสามตาน่าจะได้
ได้เลยพี่
อืมได้ออกจากเกม
เฮ้ยมา เฮ้ยไอ้เหี้ย กูว่ากูนั่นแหละ
ไม่แม่นนะพี่แม่ง
ไม่แม่น
ทุบอยู่กับที่
เหรอ
อ๋อไม่ใช่พี่มันทุบมันทุบผมเฉย
เออมันยืนเฝ้าเครื่อง
ไม่ไม่ไม่ฉันหนีแล้ว
ไม่มันยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่ใช่คนคุก มันคือคนแคมป์
มันจะเอากูเหี้ย
พี่เปิดกล่องทองอยู่พี่ผมเปิดกล่องทอง
ไม่ทำไมมันกระพริบบ่อยอ่ะ เกมเออ
เปิดกล่องทองอยู่พี่เปิดกล่องทอง
เออ
ใช่พี่น่าจะเกมเออ
ขอออกจากเครื่องแล้ว เฟดนะ
เอ้ยเอ้ยอยู่กับพี่
เฮ้ยเครื่องอยู่ไหนวะหาไม่เจอ
ติดเครื่องให้หน่อยติดเครื่องให้หน่อย
หาไม่เจอ
เฟดบอกนะ
เฮ้ยใครแย่งไก่อ่ะอ๋อพี่ฟ้า
เฟดเฟดเฟด
เฟดไม่บอก
เฟดไปแล้วนะ
อืม
เฟดมาฮุกฉันหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าเฟดหายไปแล้ว ใครตั้งเครื่องระวังนะ
ตั้งแล้ว
อยู่เสาเครื่อง
ไม่อยากโดนทุบว่าพี่ลากมันใส่ผมทีดิดูให้
เหี้ย
น่าจะบักนะพี่
ทิ้ง เข้าเครื่องไอ้สัตว์ เอาฮุกโดนกู โอ้
สั่งพี่นะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเกินไปป้า
ไอ้เหี้ย
เนี่ย กูโหดวะ
ทำเป็นเกมเหรอ
นะ
ไอ้เหี้ยจูอยู่ข้างบน
พี่เจพี่บาสผมผมสวดอยู่พี่
ทิ้งละ
ไอ้เหี้ยทั้งไหนพี่
สวดอยู่พี่สวดอยู่
อยู่อยู่
เหี้ยมันมีเสียงขึ้นตลอด
เฮ้ยเอ้าแตกว่ะโทษทีพี่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพี่
เยี่ยมนะพี่
ไม่มาไม่มี ไม่มีไม่มีเอาไอ้ที่นี่มันเอ๋อเดินติดเอ้ย ที่อะไรที่อะไร พี่พี่พี่
ไปไหนอ่ะ
อยู่นู่นอยู่นู่นเฮ้ย
ได้ปะยังได้อยู่ปะ
ตัดเฟสแล้วพี่
ใช่อยู่
เลย
อยู่ตรงกลาง
ถูกทางกับฉัน
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ขึ้นไปหาตามฟ้าพี่
หลุดนะหลุดนะหลุดนะกลับไปนะเฟดเฟดเฟด
มันดึงไปยัง
ยังไม่ดึง
กันให้อยู่กันทางสุดเลย
เฮีย
เอาไม่สวดอ่ะ
อยู่กับพี่พัดเหรอ
กันทาง
อยู่นี่
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวพี่พัดผมสวดละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วพี่
โอ้โห
รีบสวดสุดๆแล้ว
โคตรนานเลยเหี้ย
ส่งโคตรนาน
ที่มึงไปกดดูก่อนโดนกูหลอกแล้ว
นี่เสียงอะไร
ไม่มีความสุขหรอวะการทำอย่างเงี้ย น่ารำคาญ
เฮ้ยพี่สวดดิเฮ้ยพี่ทำเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มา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 เอาแล้วหูกู
มาได้ วิ่งเยี่ยมแต่เกาะ
พี่คนดวงสวย
อย่าโอ้ยเจ็บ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 
โดนเหรอ
เธอตีมันนี้อู้
เฮ้ยพี่ อุ้ยแลกกัน
เธอตีอีกนี่
อืม
เล่นตรงนี้ไอ้เหี้ยไม่ต้องสวดแล้วไม่ต้องเสกแล้วกูว่า
ดึงพี่ดึงดึงดึง
อุ้ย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 หายเด็ก
นั่นไงกูว่าแล้วเป็นไง เป็นไง
โอ้แล้วยี่เราไม่เปิดเกาะกูไปแล้วเจอกัน
ทำไงวะ ยักหน้าทำเออ
ยักหัว <laughs> ทำไม่เป็นทำไม่เป็น
ไอ้แก่วิ่งอะไรวะน่ะ
อ่ะ
พี่พัดเอาไป
พี่ตีพี่ตีวิ่งมาพี่ตีวิ่งมา
อยู่ไหนวะ
เอาประคำไป
พี่ตีวิ่งมา
พัดเอาประคำไป
ดึงที่อะไรเออ
ไม่ทำไมกูป่าไม่โดนวะ เชี่ย
ต้องไปตั้งเครื่องใหม่วะพี่
ไม่ซัดเลย
ไม่ต้องอะ
หาของไม่ซัดหน้าแม่ง
เอาพี่ประคำ
ได้
ผมไปหาของบนอ่ะ
ถุงไม่ออกพี่ คือเบลิเปอร์
เอาแล้วกูวิ่งติด
แย่แล้ว
เข้ามาดิหนุ่ม
ย่อนของลงรู
อุ้ย โอ้ยเด็ก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแดงแดงอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยอะไรพี่อ่ะปากกาลิง
โดนไปสามหมัด
เฮ้ยเฮ้ยเครื่องอ่ะไม่มีใครเข้าเครื่องเลยเหรอ
มึงสวดไปได้มึงสวดไปได้
เราต้องตั้งเครื่องใหม่แล้วพี่
เครื่องมันจะเสร็จอยู่แล้วอ่ะ
ทำอะไรวะ เออดีอยู่เนี่ย
กระบวนการท็อกซิก
เธอเธอเลื่อนเหลือเยอะอะเธอไปหน่อยดิ
ไปไหน
เวทนะ
เพราะมันอยู่เครื่องนี่หว่า
พี่พี่ พี่
โดนไปเดหนุ่ม
ฮีโร่ทำที่อะไรอ่ะ
เฮ้ยพวกว้าว
แล้วยาได้ยังไงยา
โดนไปเด โดนไปเด อะไรก็มาถ้าจะเอาก็เข้ามาแค่นั้น
เป็นยูเฮลมี มันดึงไปแล้วใช่ไหมพี่ อ้าว
มันมันนม
ยาก
โอเคมันยังไม่ดึง
เออ
โดนทายกูแตก
เฮ้ย ไม่สนใจอ่ะ
เฮ้ย ได้ดิเก็บตัว
<laughs>
หายากก่อน
อะไรวะน่าโดนทางกูแตกแล้วด้วย
อ่ายาดิ
<laughs>
ของข้างบนเต็มเลยพี่
ก็เอาโยนลงมาให้หน่อยโยนลงมาให้หน่อย
มีแต่ไม้
ไม่มี
ว้าว อะไรอะไรหนู หนูจะเอากับพี่ก็หนูก็แค่เข้ามาแค่
อุ้ยเชี่ยหัวสะพาน
ความสามพี่โยนลงไปแล้ว
เออ
ดูนะ
เออ
ไม้สามลองไปไม้
อยากได้มาสามสิบอะ
เออ
สาม
เออ พวกมึงไม่ต้องเล่นเลย
เฮ้ยให้เขา ให้ผีหนึ่งหนึ่งมูกับมูกยองเหรอ
ให้หนึ่งหนึ่งกับผมก็ได้นะอีกทีเลย
เข้ามาเลย เออ เข้ามาเลย ถ้าผีจะเอาก็แค่ผีเข้ามา
เฮ้ยกลับไปป้า
เฮ้ยเฮ้ยนี่พาได้ยาวเว้ย
มันมันเฟดว่ะ เฟดไปไหนไม่รู้อ่ะ
มันจะมันจะไม่ได้แค่หลอดเดียวอะดิพี่ ไม่มีหรอก โลกมันกลม
มันเป็นสองหลอดปะนะ
โลกมันกลมสังคมมันเหลี่ยม
ผีอยู่ไหนวะไอ้ที่อ่ะ อะไรอะกูว่าวแล้วนุ่ม
เฮ้ยพร้อมแล้วไป
ยังพี่ยัง
ไปประคำไป go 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 go
ยังพี่ ขาดอีกหลอดนึง
ก่อนแล้ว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 
พี่ผมเจอลูกคำสองสองอัน
รักษาความปลอดภัย
กินน้ำแล้วบูทไป
นะ
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นนั่นน่ะมันแอบมันแอบอยู่หลังประตู พี่ผมมีเซ
เออเอามาดินุ่ม
เอาดิ
ไอ้ใหญ่ไอ้ว่าวไว้
มันจะเกาะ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 
ก่อนแล้วก่อนแล้ว
ไม่เปิดพี่ไม่เปิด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 บัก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 
เอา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 
หนึ่งหมัดหนึ่งหมัดหนึ่งหมัด
จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละจังหวะนี้กูนัวจังหวะนี้กูนัวอีก กูว่าคนชอบนัว เอาวะล่ะจะเอาก็เข้ามานุ่ม
ทำไมพี่เป็นคนกินอร่อยเหรอ
จะเอาก็แค่เข้ามานุ่ม
โอเค
กับพี่อ่ะพี่ชอบด้วย
กูหายไปเลย ลุงทำอีกแล้ว
ก็
เอฟพีแวร์ พี่ผมแอบเนียน
ติดนะติดนะ
เฮ้ยมันหนีมันหนีมันหนีสวนได้ละ
สวดอยู่มีคนสวดอยู่
กูตีจะมึงหนีมาเด็กสัส
เดี๋ยวพี่
สวยสวย
เฮ้ยเฮ้ยลูกประคำ
มานุ่มเอามัน
เฮ้ยมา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 มันมาไอ้ตั๊ก
โอ้ยดึงหัวพี่
เจอกันนะพี่ชาย
พี่มีเลือดพี่มีเลือดพี่มีเลือด
อยากหน้าใส่มัน
มาเด้
<laughs>
มาเด้
อืม
อ้าว
มาเด้
อะไรวะนะ
ตาย
โถ่
ขี้เกียจเล่นคนคุกเว้ย
พี่พี่ติเดี๋ยวพี่เป็นคนคุกอะ เจอยัง
มันต้องเล่นเก่งขนาดไหนวะคนคุกเป็นกูถามจริง
With.